สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับเจ้าของช่อง Elephant
Elephant ช้างไทยเมตตามหาเฮง
ช้างไทยเมตตามหาเฮงนะครับ นี่ วันนี้มา
หมู่บ้านช้าง
เยี่ยมนะครับมาเยี่ยม
ค่ะ
แล้วก็มา คุยว่า จากที่เขาได้เป็นยูทูบเบอร์ได้ทำเพจเนี่ย
ค่ะ
เขามีรายได้อย่างไรบ้าง
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
ถามแม่หญิงเลย
คือเริ่มต้นทำเนี่ยทำแบบไหนครับ
เริ่มต้นตอนแรกเนี่ยนะคะเป็นช่วงโควิดก่อนเราก็ไม่มีรายได้อะไรเราก็ช้างเราอยู่แต่กับบ้าน
ครับ อืม ครับ
ช้างของหนูไม่มีเงินเดือนไม่ได้อยู่ในองค์อะไรนะในสวนสัตว์แล้วก็อบจเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องหาวิธีอื่นที่จะ หาเงินซื้อผลไม้ให้น้องช้างกินเพราะว่าเดือนหนึ่งเขากินเยอะ
อืม ครับ
ไหนจะค่าต้นสับปะรดไหนจะค่าต้นหญ้าเพราะเราไม่ได้ช้างในโครงการ
ครับ อ
แต่เรารักช้างอยากมีช้างเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ืม ครับ
จ้ะทีนี้ก็เลย
ครับ
เปิดช่อง YouTube ก็ศึกษาจากพี่ๆชาวช้างเขาแนะนำมาชาวช้างเขาเก่งนะ
อืม อืม ครับ
เขาทำ YouTube ทำ Facebook เป็นหมดเลยหนูก็ไปศึกษาตัดต่ออะไรกับเขาหมดเลย
อ๋อ
เขาก็สอนมาอีกทีนึงหนูก็เลยทำตามเขา
ครับ
แต่ทีเนี้ยด้วยช่องแต่ละช่องเนี่ยการเลี้ยงช้างแต่ละเชือกเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
บ้านแต่ละบ้านเหมือนเราเลี้ยงลูกก็จะเลี้ยงไม่เหมือนกันบ้านหนูก็จะเลี้ยงช้างไม่เหมือนกับบ้านเชือกช้าง
ครับ
เชือกทั่วไปด้วยอย่างเงี้ยมันคนละอย่างกัน
อืม
แล้วหนูก็เป็นผู้หญิงด้วยมั้งมันก็เลยเป็นที่แบบว่ายังไงอะคนก็ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงเลี้ยงช้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ประมาณนั้นมั้งคะ
อืมครับแล้วช่อง
ก็เลยทำคอนเทนต์
Facebook ชื่ออะไรนะครับ
ช่อง Facebook พิมพ์ภาษาไทยนะคะแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้างเฮงค่ะ
แม่หญิง
ค่ะแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้างเฮงค่ะ
แม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้างเฮงนะครับ
ถิ่นช้างเฮงค่ะ ถ้าช่อง YouTube ก็ Elephant ภาษาอังกฤษแล้วก็พิมพ์ว่าภาษาไทยช้างไทยเมตตามหาเฮงค่ะ
อ่าดี
แต่ก่อนก็ไต่เต้าจากคนดูน้อยๆนะคะพอตอนหลังมาดราม่ายิ่งเยอะคนก็ยิ่งติดตามเยอะ
ครับ ครับ
ตอนแรกก็เครียดนะคะที่คนด่าคนว่าแต่ตอนหลังๆก็ดีใจแล้ว
ครับ อื
เพราะมันทำให้ช่องเนี่ยมันเติบโตเร็วขึ้น
ม อื
มันเหมือนตอบไปตอบมาตอบโต้ตอบไปตอบมามันก็ทำให้เปิดการมองเห็นมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ ตอนนี้ในช่อง YouTube นี่มีผู้ติดตามกี่ล้านครับตอนนี้
800,000 กว่าค่ะ
800,000กว่า
ค่ะ800,000
ภายในเวลา
ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปี
ค่ะประมาณ5 เดือน
ประมาณ5 เดือน
แต่เปิดช่อง YouTube มาประมาณ5 ปีแล้วนะมีคนติดตามประมาณ
อ๋อ
40,000 กว่าคนแค่นั้นเอง
ตอนนี้800,000
จากแป๊บเดียว
อืม
เมื่อ6 เดือนที่แล้วยังประมาณ 40,000 กว่าเองค่ะ
อ๋อ
ช่วงพฤศจิกามาเลย 800,000 ภายใน 5 เดือน
มีคลิปไหนที่มียอด การรับชมเยอะที่สุด
คลิปของคุณพ่อค่ะที่โดนเหวี่ยงส่วนตัวเนี่ยช้างทุกเชือกเขาจะมีความเขามีพลังเยอะเนาะเวลาทำนู่นทำนี่แป๊บเดียวมันก็รุนแรงอ่ะแต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนยุคใหม่เรามีโทรศัพท์ใช่ไหมเราชอบถือโทรศัพท์ถ่ายอยู่ตลอด
ครับ
มันก็เลยไปถ่ายเจอจังหวะแบบช็อตพอดี
อ
มันก็เลยืพอเอาลงปุ๊บ
ม
มันก็คนเขาไม่เคยได้เห็นพอได้เห็นเขาก็ตกใจบางคนก็ว่าบางคนก็ด่าบางคนก็สงสารก็มี
ครับ อ๋
ค่ะ เพราะเนี่ยโทรศัพท์สำคัญที่สุดเพราะทุกคนใช้โทรศัพท์
ครับ
ถ่ายไปเลยค่ะไม่เป็นไรมันเต็มมันค่อยลบออก
เนาะ
ดีไม่ดีมันได้คลิปช็อต
นี่
คลิปเด็ดด้วยซ้ำไป
อืมครับ
ค่ะ
พอดีผมได้ฟังว่าการลงคลิป Reel หรือว่า Shorts เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ได้
จ้ะ
แนะนำหน่อยครับเนี่ย
คลิปถ้าใน ตัวสีฟ้าก็คือ Facebook ใช่ไหมคะ
ครับ
Facebook เนี่ยสร้างรายได้จริงแม่หญิงแต่ก่อนไม่เชื่อเหมือนกันแต่ตอนนี้ได้จริงๆได้มาประมาณ7
ครับ
เดือนกว่าจะเข้า8 เดือนแล้ว
โอ้ครับ
ค่ะตอนแรกก็ได้เดือนแรกก็3-4 หมื่นแต่แม่หญิงเป็นคนที่อดทนนะแบบว่าทำคลิปออกมาเนี่ยไม่เคยท้อ
ครับ ครับ
ทำทุกวันทำไม่ได้ตังค์ก็ช่างแต่เราตอนแรกที่ทำเนี่ยเพราะว่าเราอยากบันทึกภาพเก็บเอาไว้เพราะว่าเราบันทึกในโทรศัพท์มันเต็มค่ะ
ครับ
ก็เลยเอาไปลงใน Facebook เอาไปลงใน Shorts เอาไปลงในคลิป Reel
ยูทูบอ๋อ
มันจะได้เก็บสะสมเอาไว้สุดท้ายมันเปิดให้สร้างรายได้มันก็เลยได้เงินตรงนี้จริงๆทุกวันนี้ก็เดือนละแสนกว่าบาท
โอ
เฉพาะ Facebook อย่างเดียว
้ โอ
ค่ะแล้วก็แนะนำพี่ๆนะคะทางช่อง
้
YouTube ก็ตัวสีแดง
ครับ
ก็ได้ตังค์เยอะด้วยเหมือนกันค้ลิป Shorts นะคะลงได้เลยได้ตังค์ของหนูก็ได้แสนกว่าบาทเข้า200,000เหมือนกันตอนนี้
โอ ครับ อืม โอ้
ตอนนี้ได้2ช่องเลยก็ได้
ครับผม อืม
อะไรได้2ช่องเนี่ยแหละมาเลี้ยงน้องช้าง
โอ
จ้ริงๆอันนี้คือเป็นอาชีพหลักของน้องไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้หยุดถ่ายไม่ได้เลย
โอ้ครับต้องขอขอบคุณคำแนะนำนะครับจากแม่หญิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะมีอะไรก็ปรึกษาได้
ขอบคุณครับ ได้เลยครับผมครับเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปทำบ้างนะครับเผื่อที่จะสร้างรายได้ได้
ค่ะ
เยอะๆอย่างแม่หญิงในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ